วิธีแก้ปัญหา iPhone ชาร์จไฟไม่เข้าเบื้องต้นนะครับ นี่ ตูดชาร์จส่วนมาก iPhone จะ ไม่ค่อยเสียนะครับเสียยากทำความสะอาดตรงนี้ช่องนี้ก่อนครับผม ทำความสะอาดตูดชาร์จก้านชาร์จก็ว่าไป ใช้สำลีก็ได้ครับผม ใช้สำลีเนี่ยทำความสะอาด จิ้มเข้าไปแบบนี้ครับปึ๊บ ถ้ามีน้ำยาโซเวน หรือว่าเป็นลอนสันก็ได้นะครับ หยอดใส่นี่เดี๋ยวผมจะหยอดหน่อย นี่หยอดปึ๊บ ให้มันมีความชุ่มชื้น สัมผัสบางเบา ครับ ยัดเข้าไปเลยสำลีแล้วก็เนี่ยแต่อย่าคมมากอย่าแหลมมากนะครับตัวนี้ทำความสะอาด ขยี้ขยี้ จิ้มเข้าไปเลยครับสำลีเรา ถ้ามีแหนบก็ดีครับ ทำความสะอาดก่อนครับแก้ไขปัญหาเบื้องต้นก่อนครับผม ถ้าไม่ได้ค่อยมาหาผมนะสวัสดี